เอาน้อนหมูเยอะแล้วน้อนหมูตัวโคตรใหญ่เลย น้อนหมูตัวโคตรใหญ่เลยนี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Ranch Simulator อีกแล้วนะ สวัสดีน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ด้วยนะถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูผมก็จะลงนะ อ่า อ่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยน้อนหมูนี่ตัวใหญ่แล้วใกล้จะขายได้แล้วนะฮะคุณผู้ชม ประมาณนี้ก็ขายได้แล้วแต่น่าจะได้ราคาน้อยนะมีกี่ตัวเนี่ยสองสี่หก แปดตัวนะเก้าตัวสิบตัว โอ้ตัวนี้โคตรใหญ่เลยน้องหมู ดูเหมือนว่าอาหารน้องหมูจะหมดแล้วนะอ๋อยังฮะยังฮะยังสิบห้า ยังสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ดูน้องไก่ดีกว่าฮะ โอ้น้องไก่นี่ เจ็บยับน้องไก่นี่ไข่ไข่แตกหลายเลยนะฮะคุณผู้ชมไข่เยอะเลยนะ ดูสิ น้องไก่นี่ก็มีไข่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ่อเก็บไข่ในเล้า วันนี้เราจะเอาไข่ไปขายกันฮะคุณผู้ชม วันนี้ผมก็ยังไม่มีแผนว่าจะสร้างอะไรเพิ่มนะ แต่ตัวนี้ขอเก็บไข่ไปก่อนโอ้โอ้ sorry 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 baby sorry baby น้องไก่ น้องไก่โมโหจัดดูสิ โอ้โหน้องไก่โมโหจัดเลย คิดว่าจะฟาร์มหมูนี่ก็ยัง โอเคอยู่นะ เอาเป็นว่าผมจะสร้างที่ใส่อาหารหมูเพิ่มนะครับคุณผู้ชม สร้างไว้ตรงนี้นะ โอเคจะต้องมากินอาหารอยู่ตรงนี้นะ เออชิบเออชิบ อ่า หนึ่งอัน สองอันมันจะได้ไม่ต้องวาง ละเกะละกะทั่วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็น้ำด้วยนะฮะน้ำแทงอ่าสร้างที่เก็บน้ำให้น้อนหมูด้วยนะ เออ น้ำก็เอามาไว้ข้างนี้นะ อ่าอ่าฮะ จึ๊ก ใส่สองอันเลย โอ้อันใหญ่ มันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะ แล้วต้องการไม้สิบหกชิ้นนะครับต่ออัน สองอันก็สามสิบสองชิ้น สี่อันฮะคุณผู้ชม สี่อันก็หกสิบสี่ชิ้นนะครับ สงสัยเราจะต้องซอยไม้แล้วแหละแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้เราก็ต้องมีภารกิจนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือไปซื้ออาหารมาให้สัตว์นะฮะ แต่เราอยากรู้ว่าเออแต่ผมจะเก็บไข่ไปขายก่อนนะ เพราะว่าไข่พวกแกนี่ โอ้ฟองนี้ก็ไม่ได้ พอพอพอพวกมึงนี่ ชอบมาสับกูนักเนี่ยเดี๋ยวกูก็ตายแต่กูตายแล้วใครจะเอาอาหารให้พวกมึงกินวะ ถามจริง ถามจริงดิ เออ ไต่ไปตามขอบรั้วก็ได้วะ ตรงนี้นี่ ที่ซ่อนไข่ชั้นดีเลยทีเดียว เราจะเลี้ยงไก่ให้เยอะๆนะฮะ ดูสิว่าเราจะทำลูกชิ้น เอ่อ ทำเป็นแบบไส้กรอกไก่ขายนะ ไปขายไข่กัน โอ้ย เปิดประตูผิดด้าน ดูเหมือนว่าอาหารน้อนไก่ก็จะหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้น เราจะไปขายไข่กันนะฮะ คุณผู้ชม เราจะเอาเทรลเลอร์ไปนะ เออ ผมก็โง่อยู่ตั้งนานนะฮะคุณผู้ชม ที่จริงแล้วผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อรถหลายคันเลย ผมก็โง่ว่า อ่า รถมันใส่เทรลเลอร์ไม่ได้ นะฮะ <laughs> จริงๆแล้วมันใส่ได้เกือบทุกคันแหละครับ นะ เพราะว่า มันมีขอตะขออยู่ข้างก้นมันเนี่ยฮะ ไปเห็นคลิปของคนอื่นแล้วค่อยรู้นะฮะคุณผู้ชม แม่งโง่อยู่ตั้งนาน ที่ผมพยายามใส่แล้วมันใส่ไม่ได้เพราะว่ามันต้องกด ซี ผมก็หาปุ่มอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมมันใส่ไม่ได้ นี่ไง ใส่ได้แล้วเห็นไหม โอ้ มันต้องกด ซี นะฮะคุณผู้ชม แต่ผมโง่เอง ไม่รู้จักอะไรเลยนี่ ที่จริงแล้วเราใช้รถคันนี้ขับลากเทรลเลอร์เล็กก็ได้แล้ว แม่งไปซื้อมาซะหลายคันเลย ถ้าผมเอาเงินที่ไปซื้อรถหลายคันขนาดนั้นมาทำฟาร์มนี่ก็จะได้เยอะอยู่นะ เยอะกว่าฮะคุณผู้ชม อ่า มันหายไปไหนแล้วนะ นั่นกวนมานี่ดิ ฉันขู่โอเคนะ มันตอนนี้มันบาดเจ็บแล้ว ตอนนี้มันบาดเจ็บแล้ว มันเดินช้าลง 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 ป้างเรียบร้อยฮะคุณผู้ชม โอ้ กวางกลิ้งลงเขาไปแล้ว เหลือแค่เราคนเดียวนี่ โอ้ ทำไม ทำไมฉันต้องมาเก็บแก อยู่บนเขาอย่างนี้ด้วย อ่ะ กลิ้งลงไปแล้วสามก้อนฮะ เนื้อกลิ้งลงไปสามก้อนแข่งกันฮะ ตอนนี้ โอ้โห กระจายกระจายไปทั่วเลย แล้วกูจะไปเก็บยังไงล่ะทีนี้ แม่งเอ้ย นั่นไงเจออีกตัวแล้วฮะ ช่วงนี้ผมไม่ได้ไปล่าสัตว์มาหลายวัน มันก็เลยแพร่ระบาดเยอะนะฮะ สัตว์ ไม่ได้ล่าสัตว์นานแล้วมันก็เลยแพร่ระบาดเยอะ อย่าให้ฉันได้ไปนะพวกแกตายแน่ ขายเข้าร้านนี้เลยนะฮะ อืม ไข่ก็ได้มามาสองร้อยกว่าเหรียญเลย เราก็จะเอาไปซื้ออาหารมาเลี้ยงสัตว์เหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชม น้ำมันก็เริ่มจะหมดแล้ว ซึ่งโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าพวกแกนี่วอนหาที่ตายซะแล้วอ้าว เรียบร้อยไปหนึ่งตัว มันไงเจออีกตัวแล้ว วอนหาที่ตายซะแล้วเราต้องชาร์จกระสุนก่อนกระสุนเราหมดตอนนี้ มาเร็ว มาเร็วๆ เปิ้ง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 เรียบร้อยฮะโอ้โห ได้มาสองตัวติดเลยนะฮะคุณผู้ชม จู่ๆก็ วิ่งมาหาที่ตายนะฮะคุณผู้ชม พวกแกนี่โง่จริงๆ ทำไมแกโง่อย่างนี้แต่เราต้องวิ่งไกลเลยทีเดียวเชียวนะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะไกลนะ กว่าจะถึงบ้านเนี่ยไก่กับหมูเนี่ยน่าจะตายก่อนแล้วเนี่ย เพราะทำไมนะเหรอเพราะอาหารของพวกมันหมดไง แกนี่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆนี่ ปัญหาว่าจะหาเล่นเกมเออเอาหาเกมอื่นมาเล่น แต่ปัญหาก็คือเราไม่มีตังค์ซื้อเกมนะฮะคุณผู้ชม ให้ตายเถอะมันเป็นไปได้ยังไงนี่ มันเป็นไปแล้ว ช่วงนี้ใครๆเขาก็ลำบากกันทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะคนเริ่มแรกอย่างเรา ที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยจู่ๆก็มาเล่นเกมลงคลิปนะฮะ จริงๆแล้วช่องนี้เราทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับคุณผู้ชม แต่พอเออน้ำท่วมฮะน้ำท่วมโทรศัพท์มือถือแล้วก็ มือถือพังฮะ เพิ่งซ่อมได้ เพิ่งซ่อมได้แล้วก็ได้ ไอ ดี กลับมา แล้วก็เอามาสร้างใหม่นะฮะคุณผู้ชม เอ้านั่นเจออีกตัวแล้วทำไมพวกแกวนหาที่ตายอย่างนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย รถฉันนี่ เรียบร้อย นี่พวกแกนี่วนหาที่ตายจริงๆ ฉันว่าฉันจะไม่ฆ่าพวกแกอีกแล้วนะ แต่พวกแกนี่ วิ่งมาหาฉันเอง อ๋อรถอยู่ไกลเลยทีเดียวเชียว โอ้นี่ ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มแล้วนะครับคุณผู้ชม หนึ่งทุ่มในเกมนะแต่ตอนนี้ เวลาที่ผมอยู่นี้ ในขณะที่ผมอัดนี้ เป็นเวลา อ่าห้าทุ่ม <laughs> ผมอยู่ดึกมากเลยนะผมว่าช่วงนี้สุขภาพของผมไม่ค่อยแข็งแรง เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะ ทำงานเยอะนะ แต่ยังไม่ได้เงินนะฮะคุณผู้ชม ก็ทำคลิปเนี่ยแหละครับ ร้านเจอยู่ตรงไหนนี่อ๋อเจอแล้ว ฉันนึกว่าร้านเจหาย อ้าวหวัดดีฮะเจฮะ วันนี้เรามาแต่งงานกันไหม วันนี้เรามาแต่งงานกันไหม ไม่แต่งฉันไม่แต่งกับใครทั้งนั้น ฉันชอบอยู่คนเดียว วันนี้ผมจะ ซื้ออาหารนะฮะเจ๊ทำไมเจ๊ให้เออทำไมเกมเกมนี้ให้งบซื้ออาหารแต่ละครั้งนี่น้อยจังวะ ซื้อได้แค่ทีละสิบถุง อ๋อลืมกดซื้อให้ตายเถอะ จ้องแต่จะหนี อ่าไปก่อนนะ เจ๊คนสวย สวยจริงๆนะ ผมว่าเจ๊สวยนะ อืมอย่าเขินนะผมแค่หยอกเล่นจริงๆแล้วเจ๊ไม่สวยหรอก แต่เพราะว่าคนในเมืองนี้ไม่มีไง ผมก็เลยชอบเจ๊ <laughs> รักเธอข้างเดียว รักเธอข้างเดียว ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น โอ้อาหารของสัตว์นี่มันเยอะจริงๆ กี่ถุงแล้ววะเนี่ย อ๋อถุงนี้ถุงสุดท้าย เสร็จกู ไปกัน ขับรถที่มีเทรลเลอร์นี่ค่อนข้างที่จะขับยากนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเลี้ยวอีกด้านมันไปอีกด้านฮะแล้วต้องเผื่อโค้งด้วยนะ ถ้าไม่เผื่อโค้งแล้วก็ เสร็จเสร็จกัน ต้นไม้เยอะเลยทีเดียว ตัดต้นไม้ให้หมดนี่ดีไหม ทำคอนเทนต์แบบว่าไล่ตัดต้นไม้ในในเกมนี้ให้หมดเลย แล้วชาติไหนมันจะหมดวะเนี่ยเยอะขนาดนี้ สุดยอดการขับรถแบบ ต่อพ่วง ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ซึ่งมีแค่ฉันคนเดียวที่ขับได้อย่างนี้ ดูสิ โอ้โหดโหดเลย คนอะไรขับรถโหดอย่างนี้ชนต้นไม้ไปตอหนึ่งแล้วให้ตายเถอะ นี่มันเป็นอะไรกันนี่ ชนไปได้ยังไง วิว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 มาแล้วมาแล้วฉันมาแล้ว รีบเอาอาหารให้ไก่เร็วให้สัตว์เร็วอ๋อพวกมันคงนอนหมดแล้วนะเนาะ โอ้พวกมันยังไม่นอนฮะคุณผู้ชม พวกมันคงหิวมั้งเอออ่างั้นเอาอาหารมาให้มันก่อนดีกว่า ไม่งั้นมันตายแน่เลย นอนไก่ตายแน่เลยถ้านอนไก่ไม่ได้กินอาหารนะ ในอนาคตนี้ผมมีแผนว่าผมจะสร้างใหม่ให้หมดเลยนะทำเป็นแบบ โคตรแจ่มแมวแจ่มแมว ทำเป็นแบบโคตรแจ่มแมวแจ่มแมวเลยนะ เอาเป็นแบบกว้างๆเลยทำรั้ว กว้างทีเดียวเลยเอาไปถึง ดาวอังคารนู่น เดี๋ยวจะทำรั้วไปถึงร้านเจ๊เจียมเลยนะ ในอนาคต อีกประมาณสามปีข้างหน้ามึงเล่นเกมนี้ จะไปถึงตรงนู้นนะสุดตีนเขา โคตรสวยเลยภาพนี้ ทำงานกลางคืน ให้อาหารไก่ในตอนกลางคืนนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะ ผมว่าน้อนหมูน่าจะตายไปหมดแล้วโอ้น้อนหมูคลอดลูกด้วยนะคุณผู้ชมวันนี้ กี่ตัววะนั่นน่ะห้าตัวฮะ น้อนหมูคลอดลูกออกมาห้าตัวนะ โอ้นอนนอนอึงลึงอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่มีตัวไหนคลอดออกมาอีกเหรอ คลอดมาแค่ตัวเดียวนั่นเหรอ เห็นเห็นพวกแก บะบะโอบะบะกันหลายตัวเลยนะ คลอดออกมาแค่ตัวเดียวฮะคุณผู้ชม ห้าตัว คนอื่นไม่เข้าใจฮะว่าผมเล่นเกมทำเล่นเหี้ยอะไร เล่นแต่เกมเล่นแต่เกมเนี่ยฮะโดนด่าฮะ ทุกวันทุกวันเลยฮะแต่ผมไม่แคร์ฮะ ผมหน้าด้าน ทุกวันเลยฮะที่ผมโดนด่า วันนี้เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มมา ห้าหก ตัวนะฮะคุณผู้ชม โคตรโคตรหล่อเลยเจมมิวเจมมิว เอาละ วันนี้เราจะไปเก็บไม้มาใส่ เออเราจะไปตัดไม้กัน ตัดไม้เยอะเลย เราจะไม่แคร์คำพูดของใคร ตัดไม้กันนะโอ้เราไม่ต้องไปตัดไกลนะฮะโอ้ตีสี่นี่มันพระจันทร์สวยจริงๆฉันจะซอยพวกแก ซอยให้หมด เอาพวกแก ค่อนข้างที่จะรกเลยนะแถวนี้ อนาคตน่าจะทำเป็นปลูกผักได้ด้วยนะ ปลูกผักชมผักเคยนี่ แต่ได้นิดเดียวฮะ ต้นใหญ่แต่ได้นิดเดียวโอ้ โอ้นี่ฉัน ฉันนักทำลายป่านะฮะ เรานี่คือนักทำลายป่า อย่างแท้ทรูเลยต้นไม้ต้นนี้นี่ค่อนข้างสวยเลยนะ ต้นอะไรวะนี่ ตัดต้นนี้กัน ทับรถเราเลย เอา ไอ้ทับรถนั่นไงไม่เป็นไรนะฮะ รถคันนี้มันทนอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา เอตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วนะ หกโมงเช้าเรายังไม่ได้นอน ไม่ได้นอนทั้งคืน อ๋อเท่านี้ผมก็ว่าน่าจะพอแล้วนะ ไม่พอค่อยมาเอาอีกว่าฉันตัดไม้ไว้เยอะเลยนี่ นั่นหมูไม่เกิดอีกเหรอ เกิดแค่ห้าตัวนี้เหรอ อ๋อแค่ห้าตัวนั้นก็ พอน่าจะพอแล้วนะ อืมเราจะสร้างบ้านให้ถัดจากบ้านหลังเก่านี้ออกมาข้างนี้นะฮะคุณผู้ชม เราจะยืนแบกตรงนี้เลยนะ อ่าซอยไม้ได้แล้วนะ ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะคุณผู้ชม ซอยไม้ได้ค่อนข้างเยอะเลย เอาเป็นว่าผมจะสร้างเป็น บ้านแบบอ่า ต่อมาจากหลังนี้เลยนะ ทำออกมาแบบนี้แล้วก็ ทำเป็นที่ฆ่าสัตว์อยู่ตรงนี้นะ เราก็จะเอาหมูเอาไก่มาฆ่าตรงนี้แล้วก็จะทำ ที่ทำไส้กรอกด้วยนะฮะคุณผู้ชม ผมจะสร้างต่อมาเลยนะ ผมจะไม่สร้างแบบสำเร็จรูปแล้วนะเนื่องจากว่ามันอาจจะต้องใช้งบเพลงนะฮะแล้วก็ต้อง ใช้หลายอย่างด้วยนะ อ่าเราจะ ทำแบบนี้กันนะ มาฉันจะสร้าง พวกนี้ ให้หมดเลย ไม้ของเราก็น่าจะพอแหละ ค่อนข้างเราก็ทำมาซอยมาค่อนข้างเยอะเลยนะ ใส่สามขั้นอย่างเลยอย่างนั้นเลย ใส่สามขั้นเลยยังไงเหลือ ใส่สามขั้นเลยก็ได้อ่า ขึ้นอย่างนี้เลย แล้วเราก็สามารถเอารถเราขึ้นได้ด้วยนะ แล้วเราก็จะต่อบ้านหลังนี้ออกมาทางนี้อีก เอานี่เราไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านเลยนะ ใช่ แล้วแกจะซื้อทำไม ก็พูดไปงั้นแหละ ไม่ซื้อหรอก พูดไม่จริงนะผมไม่ซื้อหรอก ไม้ไม่พอนะฮะคุณผู้ชม ไม้มันไม่พอ ให้ตายเถอะ นี่มันต้องการเยอะขนาดไหน มันถึงจะพอ สงสัยต้องไปซอยอีกแล้ว ต้องไปซอยอีกแล้วนี่ แล้วเราก็จะ พังตรงนี้ด้วยนะพังตรงนี้ด้วย ชอบอ่า พังแล้ว จากนั้นผมก็จะทำที่ โต๊ะนะฮะ ทำโต๊ะ ทีนี้ผมจะทำโต๊ะ เอาไว้ทำไส้กรอกในตรงนี้นะ เราจะดึงสัตว์ขึ้นมา ฆ่าตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม อันนี้คือชั้นสองของเรานะเราอาจจะมีชั้นสองอยู่บนนี้ แล้วก็เราจะวิ่งบนดาดฟ้านี้นะ ไปซอยเอาไม้มาซอยก่อนนะครับคุณผู้ชม โอ้ผมคิดว่าผมจะเอาโต๊ะซอยไม้ไปซอยอยู่ตรงนู้น แล้วก็แบกขึ้นรถทีเดียวเลย ซอยเลยนะคุณผู้ชม ซอยเลยนะ เอาละ นี่แหละ นี่คือจุดประสงค์หลักของผม โอ้หมูพวกนี้น่าจะขายได้แล้วนะ ผมคิดว่าผมจะฆ่าหมูขายสักสองสามตัวนะแต่เราจะทำเป็นผลิตภัณฑ์มากกว่านะครับคุณผู้ชม เออ รู้จะไปทำเป็นผลิตภัณฑ์มากกว่า แล้วเราก็จะซื้อเครื่องทำไส้กรอกแบบอัตโนมัติมาเพิ่มนะเราจะไม่เอาแบบอัตโนมือนะ เออคือเครื่องเครื่องทำไส้กรอกมีแล้วนะแต่เราจะซื้อเครื่องบดเนื้อแบบอัตโนมัติมาอีกนะ เครื่องทำไส้กรอกเราก็มีตั้งสองอันแล้วนี่ จริงไหม พวกหมูพวกนี้นี่ก็ตอนนี้หกโมงเย็นแล้ว โอ้นี่ฉันเสียเวลากับการซอยไม้นี่ ทั้งวันเลย อาจจะใช้เวลาหลายวันเลยก็ได้ วิ่ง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 การแข่งขันตัดไม้ครั้งนี้ ได้เริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งแข่งขันกับตัวเองนะฮะคุณผู้ชม แข่งขันกับเวลาไงแข่งขันกับตัวเองอะ โอ้ นี่มันอะไรกัน นี่ฉันทำอะไรกันนี่ โอ้นี่มันได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เมื่อกี้ก็ได้ประมาณเท่านี้แหละแต่ เฮงใช้ได้แค่นิดเดียวเอง ต้องซอยให้เยอะๆต้องซอยอ้าวน้ำมันหมดแล้วฮะคุณผู้ชม โอเคได้เวลาไปนอน นอนหมูนี่ก็นอนเกือกอักหลากเลยนะ โอเคนี่ วันนี้น่าจะฆ่าได้แล้วนะ ทำไส้กรอกได้แล้ว เราก็ยังอ่างอาหารของสัตว์ด้วยนะ เออเอาเป็นว่าเราจะเอาไม้มาใส่ อ่างอาหารของสัตว์ก่อนนะ ดูเหมือนว่าหมูพวกนี้นี่จะนอนเรี่ยราดจริงๆเลยหนึ่งตัวตรงนี้นะ หมูน้อยนี่ก็ไม่นอนอยู่ด้วยกันนะ เกิดมาด้วยกันแท้ๆแม่งนอนคนละมุม โอ้ เดินผ่านก็ไม่ได้ น้ำก็ยังอยู่เยอะอยู่เหมือนกันอาหารก็ยังเยอะอยู่เหมือนกันนะ หมูนี่กินน้อยนะ ทำโรงอาหารให้หมู นี่คือโรงอาหาร โอเคนอนอยู่อย่างเดียวเนี่ยแหละไม่ต้องไปทำอะไรหรอก อยู่ในนี้ ฉันจะตุนแกพวกแกให้ใหญ่ๆตัวใหญ่แล้วฉันก็จะเอาแกไปทำผลิตภัณฑ์ขาย อาจจะทำเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อสดถ้าเขาต้องการเนื้อสด แต่ถ้าเขาต้องการไส้กรอกหรืออะไรก็ตาม ฉันจะ จัดการพวกแก ยังไงชะตากรรมของพวกแกก็อยู่ ในตรงนั้นอยู่แล้วนะ เสร็จ จบบริบูรณ์นะฮะ เหลือแค่ขนน้ำมาใส่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ เดี๋ยวฉันเข้าไปนอนก่อน ไม่งั้นฉันตายแน่ๆเลย อยู่ไหนฉัน ใช้ฉัน หนักมากเลย ทั้งคืนเลยกูไม่นอนเนี่ยกูแดกเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมกูดีดจัง โอ้ไก่พวกนี้น่าจะตายแล้วนะตัวนี้น่าจะตายนะฮะคุณผู้ชมไม่ตายฮะ อ๋อมันไม่ตายฮะแต่มันนอนนะนอนแบบ พับคอฮะผมก็นึกว่ามันตายนะ เฮ้ย อ๋อนอนเจี๊ยบตื่นออกมานะ แตกออกมาสองตัวนี่ตัวเดียว ทำไมเหมือนเหมือนตายไก่พวกนี้ ทำเป็นคอหักอยู่ได้ มันไม่ตายฮะแต่คอมันหักฮะ ตัวยังไม่นอนก็มีนะ ตื่นมาก็ไม่มีอะไรจะทำซื้ออาหารมาให้สัตว์นะฮะคุณผู้ชม นี่ไงเหลืออยู่ที่นี้ก็สองสองสองกระสอบ เอามาให้ไก่ก่อนดีกว่าเพราะว่าของไก่หมดแล้วไก่นี่ก็ขี้เกียจตื่นจริงๆเลย ปกติไก่มันก็ต้องตื่นก่อนคนนะ มันก็ตื่นมาปลุกคนเป็นธรรมดาไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมวันนี้น้องไก่ทำไมขี้เกียจจัง เกมเกมนี้นี่มันออกแบบมาให้ไก่ขี้เกียจนะฮะดูสิ ลงมาเป็นฝูงเลยจับไก่ไปขายดีไหมวะเนี่ย โอ้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะคุณผู้ชม ผมไม่ได้สังเกตไก่ผมมานานแล้วว่ามันเยอะหรือน้อยแต่วันนี้มานี่มันเยอะเลยนะ ดูนี่สิโอ้ไม่น่าละไข่ถึงเต็ม ไข่ไก่ถึงเต็มแถวเนี้ย เต็มไปด้วยไข่ไก่นั่นไงออกมาอีกสองตัวอยู่ในนั้นอีกหนึ่งตัวโอ้ นี่มันจะครบยี่สิบตัวแล้วนี่วะ สงสัยต้องจับไข่จับไก่ไปขายมั่งแล้ว เลือกอะไรฮะคุณผู้ชมฮะ เลือกอะไร เราจะเลือกไก่ตัวไหนไปขายตัวไหนจะเป็นตัวโชคดี เอ่อหรือจะทำไส้กรอกไก่ไปขายฮะ อ๋อเอาเป็นว่าผมจะทำไส้กรอกไก่ไปขายนะฮะคุณผู้ชม เอาไก่ตัวผู้ด้วยเพราะว่ามันเยอะ เยอะเกินไปก็เลี้ยงไม่ไหวนะ อืม ปัง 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 ไก่ตัวผู้นี่สงสัยผมต้องไปขายตัวเป็นๆแล้วแหละ โอ้นอนซีดกซีเดียวเลยมึงนี่ก็ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะ จะหนีก็ไม่หนี จะหนีได้ยังไงก็กูไม่รู้เอ้า หมูพวกนี้แตกตื่นอะไรวะ มันแตกตื่นอะไร ฮึ มันเป็นเหี้ยอะไร หรือเสียงปืนเมื่อกี้นี่จะทำให้พวกมันแตกตื่น โอ้นี่ฉันยิงปืนอยู่ข้างนอกนู้นพวกแกก็ยังรู้อีกเหรอ ขอโทษด้วยนะ แต่พวกแกก็อีกไม่นานหรอก อีกไม่นานหรอก อีกไม่นานฉันจะ จัดการพวกแกเหมือนกัน นอนไก่ นอนไก่กำลังบะบะโอบะบะกัน เราจะลองทำไส้กรอกไปขายชิ้นหนึ่งสิว่า มันจะได้เท่าไหร่ ดูสิว่าไส้กรอกไก่นี่ราคาจะเท่าไหร่ อืม โอ้มันช่างเหนื่อยต่อการไปซื้ออาหารมาให้ไก่จริงๆเลย จะทำบ้านก็ยังทำไม่เสร็จ เพราะไปซื้อ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร มัวแต่ไปซื้ออาหารมาให้ไก่เนี่ย กระบะคันนี้นี่ขับนิ่มดีจริงๆเลย คันแม่งโคตรใหญ่ เฮ้ย เอ้ยถ้า ถ้าชีวิตจริงหาเงินได้เร็วเหมือนนี้เหมือนในเกมนี้นะ ผมก็จะออกไปหาแบบนี้แหละ หาเงินได้เร็วดี มีที่ให้ซื้อให้ขายได้อย่างอิสระ เรายังไม่ได้มาเอารถคันสีขาวนี่กลับบ้านกันเลยนะครับคุณผู้ชม ไก่ตัวผู้สงสัยผมต้องไปขายให้เจแล้วแหละ เพราะว่าที่นี่เขาไม่รับตัวเป็นๆ วันนี้เขาต้องการไข่ด้วยนะ เผอิญผมเพิ่งขายไปเมื่อวานนี้ ทำไม อ๋อเราก็จะได้ประมาณสามสิบหกเหรียญนะ แต่ถ้าเราขายตัวเป็นๆนี่เราก็จะได้ประมาณตัวห้าสิบเหรียญนะ เออทำไมฉันมาขายวันนี้ด้วย วันนี้เขาไม่ได้ต้องการนะ ได้กอกไก่นะ ขายได้เท่าไหร่ก็เอา อ่ะ ไปอยู่ตรงนั้นแหละฉันจะขายตัวเป็นๆเลย สวัสดีฮะเจ๊ฮะ ขายไก่ไปสี่ตัวได้แค่ชิ้นละสามสิบหก ไส้กรอกไก่ อ้าว อันนี้ก็ขายได้แค่หนึ่งร้อยแต่เราซื้อนะสองร้อยห้าสิบเหรียญเลยนะไก่ตัวผู้ตัวหนึ่ง กระติกกระติกก็ขายได้ฮะ ขายได้ห้าสิบเหรียญแต่เราซื้อนะเราซื้อเก้าสิบหกเหรียญนะ ขายได้แค่ยี่สิบเหรียญเอง ซื้ออาหารไปให้ไก่กันเอ้าลืม ลืมจ่ายตังค์ ถ้าไม่จ่ายเจ๊ไม่ให้นะจ๊ะ อ่า ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเจ๊ นี่ฉันจะข่มขืนเจ๊ <laughs> มึงก็พูดไป ข่มขืนอย่างนั้นเหรอ แกนี่จิตใจทำด้วยอะไร จะข่มขืนฉันได้ยังไง บ้านหลังนั้นสงสัย part หน้าผมค่อยทำให้มันเสร็จนะ ว่า part นี้นี้ผมง่วงแล้วฮะอัดเกม <laughs> อัดเกมซะง่วงเลยฮะ เล่นซะดึกเลย ตายเถอะ สักวันฉันจะฆ่าพวกแก สักตัวนะฉันจะฆ่าพวกแกสักตัว สองตัว อ้าวไม่ต้องฆ่าก็ตายแล้วนี่ดูดิหมูตายตัวนึงฮะคุณผู้ชม หมูตาย เอ้ยฉันตาย แล้วมันยัง เอ็นยังกระตุกอยู่เหรอ ฮะ ฉันตาย ตายได้ยังไงอาหารฉันก็ให้เยอะแยะ ฉันไม่ได้ให้พวกแกน้อยเอ้าตายอีกแล้วฮะคุณผู้ชม อ้าว ตายต่อหน้าต่อตาผมเลย เช็คหลอดเลือดสิ โอ้ยังเยอะอยู่ ตัวนี้ล่ะ โอ้ยังเยอะอยู่ อ้าวตาย อ้าวตายอีกแล้วฮะคุณผู้ชม ตัวนี้ยังเยอะ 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 โอ้เก็บเนื้อไม่ไหวเลยวันนี้ ให้ตายเถอะทำไมพวกแกต้องตาย หมูตายเป็นคอกเลย <laughs> หมูสัตว์ เอ้าตัวนี้ก็ยังเยอะ หมูตายสามตัวฮะวันนี้ พวกแกนี่ ตายได้ยังไงกัน ฉันไม่รู้ว่าพวกแกตายทำไมนะ แต่อาหารฉันให้ไม่หยุดเลยนะ ฉันคิดว่าฉันก็ให้พอแล้วนะ เอาละฮะคุณผู้ชมครับ วันนี้หมูตายไปสามตัวฮะ และผมก็ได้ทำการแล่เนื้อของพวกมัน ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะทั้งสามตัวเลย และ วันนี้ผมขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะ part หน้าผมค่อยจะเอาเนื้อหมูพวกนี้ไปขายนะ โอ้เก็บอื้อหมู ว้าว หมูนี่เยอะจริงๆเลยนี่ ผู้บ่าวเลี้ยงหมู ธุรกิจนี้ น่าจะรุ่งนะฮะ การทำฟาร์มของผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ โอ้ ดูแสงอาทิตย์ในยามบ่าย ยามเย็น ฝนตกฮะ แสงอาทิตย์ตกแล้วฮะ พระอาทิตย์ตกดิน เราก็ต้องไปนอนซะนะฮะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้ก็คงต้องสร้างต่อในวันพรุ่งนี้ หรือวันไหนที่ผมมีตังค์ค่อยสร้างต่อนะ สำหรับวันนี้ผมนอนก่อนแหละ เออ